สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ที่ผมจะมาถ่าย วิดีโอไว้ให้ดูนะฮะว่าการที่นำขี้สนมหรือ
ปกติดีก็ติดแล้ว
เป็น อะไรล่ะเรียกพงสนมพงหนองหานของเราเนี่ย วันที่สองที่ ไปเอามานะตอนเช้าก็เอามาจากเมื่อวานก็ใส่ถุงไว้ก่อน วันนี้ทำการ ปิด หน้าดินไว้ เริ่มจะติดแล้วนะเนี่ย ปิดหน้าดินไว้นะครับ เพื่อจะไม่ให้ดิน มันแห้งนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เมษาร้อนเต็มที่แต่ดินของผมเนี่ย เตรียมตัวมาดีนะฮะดูยังชุ่มๆอยู่ฮะ นะฮะ เพราะผมใช้สนมตัวนี้นะฮะ ผสมกับดินปลวกแล้วก็จุลินทรีย์ เจ้าปลวกที่ผมหมักขึ้นแล้วก็ดินของเขาเนี่ยจะไม่มีแห้งดูดู ไม่ต้องรดน้ำนะ ประมาณเกือบครึ่งเดือนนะฮะยังไม่แห้งฮะเนี่ยทั้งๆที่แดดร้อน เนี่ยขุดลงไปยังเห็นรากโผล่ขึ้นมาเลยฮะเนี่ยดูดูไหม นี่คือรากขาวๆเนี่ย ไม่แห้งฮะนี่อัศจรรย์มากฉะนั้นจุลินทรีย์ตัวนี้ เป็นการค้นพบ แนวทางใหม่นะฮะเอามาประยุกต์ใช้กับการปลูกอินทผลัมของผม เป็นสูตรเดาๆนะฮะแต่ได้ผลดีมาก ดีนะ แล้วก็ พ่อปู่ศรีนะฮะให้การสนับสนุน ทั้งกำลังแรงกายนะฮะและ เป็นผู้ช่วยที่ดีมากนะครับ ถ้าไม่มีท่านก็ ยากนะฮะเพราะว่าผมไม่มีพาหนะไปเอามาผมมีแต่ รถยนต์เป็นรถเก๋งนะฮะแต่ว่า ต้อง จ้างวานท่านมาช่วยนะเป็นพ่อปู่ผมเองนะ นี่นะฮะ คลิปนี้ก็เอาไว้ว่า แนวทางที่สองคือ เอา โคลนหรือดินสนมหนองหานที่ เขาลื้อหนองหานแล้วเขามาทิ้งไว้ แต่นี้ถ้าได้ถูกน้ำแล้วฮะไม่มี ว่าจะแห้งนะครับชุ่มอยู่ตลอดทั้งปีพ่อผสมดูแล้วฮะในดินจะชุ่มอย่างนี้ฉะนั้นต้นพลัมเขาชอบมากนะ หลักต่อไปเราจะทำการใส่ปุ๋ยนะพอครบเดือนหนึ่ง เพราะว่าเตรียมปุ๋ยไว้แล้วฮะเป็นล็อกฟอสเฟต นะฮะ ดูนะครับ ข้างบนนี้จะเป็น แถวบนนี้จะเป็นขี้ตาล ลูกตาล ลูกตาลที่ทำการผ่านะฮะ แล้วก็เอามาคลุมไว้นี่ก็ทำให้ดินชุ่มได้นะ นี่นะดินจะชุ่มได้ทั้งทั้งที่เห็นไหมฮะรากวิ่งขึ้นแล้วรากเข้ามาแล้ว ว่ารากเขาวิ่งเร็วมากนะฮะถ้ามีความชุ่มดูดูดู อ๋อ รากวิ่งได้เร็วมากนี่ก็รากพลัม บอกให้มีความชุ่มนะรากเขามาเองนะฮะ รากเขาวิ่งแล้วฮะรากวิ่งนะฮะ อ๋อนี่นะ นะฮะ อ๋อดินชุ่ม ดีมากดีมาก ปุ๋ยทั้งนั้นนะ ดีนี่การแตกราก แตกใบ นี่แถวที่สองนะเออแถวที่สาม นั่นคือแถวที่สองเขามีแกลบ มีแกลบ แกลบนี่คือแถวที่สองคือผม ไม่ไม่ไม่ได้เตรียมไว้ว่าจะเอาไอ้อะไรมาคุมหน้าดินนะฟางก็ยังไม่ได้ไปเตรียมไว้ทีนี้ก็พอดีมีแกลบอยู่แล้วก็เลยเอามาลองดูอันนี้ก็ ชุ่มนะฮะนะ เมษานี่แดดร้อนจัดฮะฝนไม่ได้ตกแต่ทำไมมันชุ่มอย่างนี้นี่ นี่นะฮะคุมไว้ก่อน แต่นี้ก็เพิ่มติดแล้ว นี่แถวที่หนึ่งฮะ ต้นใหญ่แล้ว เป็นนู่นฮะ เป็นผลงานการสร้างสรรค์จากความคิดเดาๆนะฮะ เดามากนะฮะเพราะไม่มี อะไรที่เป็นเกี่ยวกับวิชาการเลยฮะมีแต่คิดค้นอยู่ บ้านนะฮะ อะไรมีก็มาใส่ไปแต่ผลตอบรับออกมามันอัศจรรย์มากฮะดู ดู ฮะ งั้นก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้ณแค่นี้ก่อนนะครับจะได้ทำงานช่วยปู่ก่อนนะฮะเพราะว่า ตอนนี้รู้สึกว่าต้นอินทผลัมผมเขากำลังอยากเจริญเติบโตมาก ชื่อพันธุ์ก็ยังไม่มีนะครับ ไม่รู้เขาเรียกพันธุ์อะไร ฝากจบวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับ